สวัสดีครับกับเย็นวันอังคารที่ 2 มิถุนายนนะครับ EP นี้นะครับก็ใกล้จะถึงเวลาที่เราจะต้องไปออกกำลังกายกันแล้วใช่ไหมครับตอน 1 ทุ่มนะครับเราสัญญากันไว้แล้วใช่ไหมครับว่าเราจะเจอกันใน EP ที่ 48 หน้าจอโทรศัพท์บ้านใครบ้านมันถูกต้องเปล่าสำหรับใครที่ รอดูนะครับติดตามใน EP นี้นะครับก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับและก็สำหรับใครที่ลาน กิจกรรมของทุกท่านได้เปิดแล้วนะครับแสดงความยินดีด้วยนะครับจะได้เจอ พรรคพวกนะครับแล้วก็จะได้ ไปเต้นกันให้เต็มที่สุด สุดติ่งไปเลยนะครับกับ ลานของทุกท่านที่ได้เปิดแล้วนะครับสำหรับใครที่ ลานที่ยังไม่ได้เปิดนะครับก็ดูคลิปของครูคิมไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วนะครับมีโฆษณาขึ้นอย่าลืมนะกด อย่าลืมนะอย่าลืมนะอย่าลืมนะ <laughs> อย่าลืมกดข้ามโฆษณานะครับอย่าห้ามห้ามข้ามห้ามข้ามนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวครูคิมไปตอบแชทกันสดๆเลยนะครับที่หน้า YouTube นะครับวันนี้ครูคิมก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับก็ ตัวเลขพามาเดินนะครับมีคนแซวบอกว่าครูคิมพาตัวเล็กไม่หรอกตัวเล็กพาครูคิมมาเดิน นะครับส่งเสียงใหญ่เลยนะส่งเสียงใหญ่เลย เอาละนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะ ทักทายกันก่อนแค่ หอมปากหอมคอนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้มีแรงกระตุ้นนะครับ มีแรงกระตุ้นในการออกกำลังกายนะครับสู้ๆนะครับเรายังคงอยู่ด้วยกันต่อไปนะครับที่ ยังสถานการณ์แบบนี้อยู่นะครับก็ คุณก็จะทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ EP นี้บอกเลยนะสนุกมากเพลงสนุกมากจริงๆนะครับแล้วก็ทุกท่านก็เคยจะ ได้ฟังกับเพลงชุดนี้มาแล้วนะครับกับอารมณ์เพลงนะครับกับลีลาการสอนของครูคิมนะครับ รับรองว่าคลิปนี้ครูคิมจัดเต็มนะครับมีแซวหยอกเอิญด้วยนะครับก็ไปรอดูแล้วครับว่าครูคิมจะหยอกใครนะครับจะเอ่ยชื่อใครในคลิปนี้นะครับลองไปฟังกันเลยแล้วก็ลองไปติดตามกันดูนะครับว่าในนั้นจะมีชื่อใครบ้าง <laughs> นะครับก็เป็นการแซวกันเล่นๆนะครับหยอกเอิญกันนะครับก็วันนี้ครูคิมก็มาเดินนั่นแหละมาเดินเล่นๆนะครับก็ไม่ได้พาตัวเล็กมาเดินนะครับตัวเล็กพาครูคิมมาเดิน <laughs> มีคนแซวว่า ใครบอกว่าครูคิมพามาเดินนะตัวเล็กพาครูคิมมาเดินต่างหากใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวครูคิมต้องขอตัวพาให้ตัวเล็กพาครูคิมเดินก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวประมาณ 1 ทุ่มเราเจอกันที่ หน้าจอนะครับสำหรับใครที่ติดตามครูคิมก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการที่จะไม่ข้ามโฆษณานะครับแล้วเราไปเจอกันบ๊ายบายจุ๊บๆ